ยัง
ได้ achievement ไอ้ผู้สร้างเกมแม่งเสกให้อะ
<laughs>
แม่งแบบสมุดเข้ามืออะไอ้เหี้ย เล่นเล่นอยู่ดีสมุดเข้ามืออะไรอะ อยู่ดีสมุดเข้ามือเฉยเลยอะ อันนี้ต้องเป็นของอันนี้เท่านั้นใช่ไหมล่ะไอ คนที่เล่น beta มา
ไม่แน่ใจ
คนที่เล่นจบ beta มาแล้ว
น่าจะใช่
แต่ XQC แม่งได้แบบ อันนั้นมาเลยอะ แอดมินอะ
เปลี่ยนสีได้ป่าวะ
เปลี่ยนได้เหมือนเดิมปกติ
เออเปลี่ยนได้
ความพิเศษของมันคืออะไรมันเปลี่ยนสีได้ แต่ว่าอยากให้มันดีมันนั่นมากเลยที่แบบว่าถ้าเราเปลี่ยนสีไปด้วย เราจะสามารถส่องพวกอันนั้นได้ด้วย
มันมี achievement โดน good people กดตบ5รอบเลยในรันเดียว
อืม
You have been fooled
แม่งโง่
<laughs>
อะไรวะ
มาห้อง10เลยเร็วยังวะ
ทำไมพี่ได้คำพูด The Hair คืออะไรมันคืออะไร
อะไร
Hair of Consciousness อะไรเนี่ย
อ๋อผมเห็นอยู่
มันคืออะไรวะ
ตอนมันมา ขนลุกป่ะ <laughs> ลางสังหรณ์ไง
อืม พลังสังหรณ์นะ
ขนคุณลุกวูบ โอ้ยโคตรสว่าง ปัง ทำไมกูรู้สึกว่ากูปิงยังวะ
ปิงเลย
โอเคปิง200
โอ้แม่งเซิร์ฟเวอร์นู้นแม่งปิงดีมาก
ห้องไหนวะ ห้องนี้เปล่าวะ แป้งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงโน้นฝั่งโน้น อ๋ออยู่ตรงโน้นอ่ะอยู่ตรงมึงแหละ ชอบห้องนี้ว่ะห้องนี้แม่งสวยยกเว้นในพวกที่ยืนอยู่นี่ นี่จะเข้าตู้ <laughs>
เออ
อ่า
ห้องแม่งมาเร็ว
มาเร็วมากตอนนี้น่าจะโชคไม่ค่อยดีอะ ของน้อยมาก
เออ
ไม่ให้ของไม่ให้ไอเทมเรามาเลย เมื่อไอรอบเมื่อกี้แม่งแบบว่ามันให้ไอเทมมาสล้นมือเลยเอ้ย what the fuck โอ้เพลงมาตรงจังหวะพอดี
โอ้ เปิด เปิดล็อกเกอร์อย่างนาน ดีเลย
โอเคห้องนี้ละ
อ่าโอเค
เมื่อกี้พี่รอให้มันมีอันนั้นออกมา
โอ้ยใครขับ โอ้โห
โอ้ยาวมากห้องยาวไอ้เหี้ย ไอพี่ต้องเข้าอ่ะพี่ต้องแลกเข้า ตัวอะไรวะ
ธรรมดา มันมี achievement ตายตู้เดียวกันสอง <laughs> สองคนด้วย อันนี้มาบ่อย วนหลายรอบ ดวงสีน้ำตาล ไม่ไปละ
อืม
ประตู
โอ้นี่มัน
นั่นอะไร
ตัวอะไรฉลามอะ
มันมีกระดูกที่ใหญ่กว่านี้อีก ใครขับปะมันมีของอยู่ในด้านในอะ ตังแล้วก็ตัง
เข้ามาได้ยังไง
โอ้ห้องหลอกเยอะมาก
<laughs> โอเค ชัดเจนอันนี้เป็นเสียงหายใจ
อ๋อ ทำไมกระพริบสองรอบวะ ไฟกระพริบสองรอบเลย ไอ้เหี้ยแม่งไฟมันกระพริบสองรอบมาอย่างเร็วเลย The Flash
55เอาอันนี้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ไปก่อนนะเผื่อเลื่อนรถเกิน
เอาก็ได้ เออไอตู้ไอประตูหลอกมันตี55นี่หว่า โอเค หิวก็ได้
Come take a look. Something's bound to catch your eye.
อะไร Grammy Light คืออะไร
And it could be
Grammy Light
เฮ้ยอันนี้ดี
yours for a small fee.
เอาไว้เขย่าไฟฉายเขย่า
Why are you doing that? What the hell are you doing?
<laughs>
Are you stupid or something? Just don't shake that around in here. It's obnoxious. Get out!
หมดอย่างเร็ว
เออหมดแล้วแต่มีประโยชน์ เขย่ามันมืออ๋อ
ปอง <chuckles> ปอง
อืมโดน โอ้ยเกือบตายไอ้ยี่โดนสองตัวเลย interact กันต้องมา interact
เออได้เก็บ footage อันนี้ด้วย ได้เก็บ footage ตัวละครด้วย โอ้ไม่ชอบเลยว่ะ พอดีว่าผมไม่ชอบกล้องหน่วงอะครับ
มาประตูนู้นนะ ตู้ พิศวง เขย่าทั้งคลิปอะ
อืม17
<laughs>
นาทีแล้ว
อ้าว
<chuckles> ลุย
ผมไปด้านซ้าย
I love Dead by Daylight Game
ปลามันว้าว ฮะ
หวย
ไม่นะบ๊ายบาย <laughs>
ดี ดีนะยังมีความเป็นเด็กอยู่ ถ้าแบบว่าอยู่ดีๆชึบไปเลือดสาด <chuckles>
เฮ้ยแต่เกมนี้คำหยาบยังมีนะ <chuckles> หรือไม่มีวะเซบาสเตียนเนี่ย <chuckles>
พี่หลบเหมือนเดิมอะทำไมรอบแรกแม่งมาดีอยู่อะ ไม่ตายสักรอบโว้ย มารอบนี้แม่งโอเค achievement ซ่อนแป๊บ
ผมเจออะไรอีกเครื่องหนึ่ง มันเห็นเหรอหรือไง <chuckles>
ไม่เห็นไม่เห็น
เข้าเข้า
<chuckles>
ไปแล้วล่ะ
ไม่นะไฟฉายติ๊กติ๊กกูหายเลย เข้าปากไปแล้ว
อืม
<chuckles>
นาน Smoker ปะนะ น่าจะ smoke นานมาก เพราะมันต้องวนห้องนั้นอีก <chuckles> ห้องปลา
ใช่
ไม่เข้าตู้หรอกอันนี้แอบได้อยู่ ห้องไก่ เลี้ยวขวา
ตอนแรกมีอาการแบบหน้าจอแดงแบบหน้ากระพริบไปกระพริบมาอันนี้พอเข้าใจอยู่ อย่างนี้ยังพอรอดได้อยู่แต่ไอตอนเบต้าสังเกตว่ามันจะตายเลยนี่ <chuckles>
มันตายบอกมันตายเลย เข้าตู้แล้วมันตายเลย <chuckles> คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะบั๊กมั้ง
แต่รอดได้ครั้งหนึ่งอยู่
ไม่ตรงไหนแอบได้เลย
ไอ้เฮียนี่มาบ่อยนะรอบเนี้ย นี่ไงอย่า
โอ้กระจก โอ้ยาให้มาเยอะว่ะ แปลก
ตัวนู้นโอเคตัว สู้กับบอสเนี่ย ข้างหน้ากูเลย
ข้างบน ไอ้กูเพิ่งฮิวไปเมื่อกี้ยา
อย่าเพิ่งเด ยากนะชีวิตรอบนี้กูอยู่ยากนะเลือด30กว่าละ เก็บบอลทำไปสองลูกใคร
โอ้ย สีแดง <chuckles>
โอ้
ตรงนี้ <laughs> เราแอบตรงนี้ดิ มันเห็นแม่งอย่างเวอร์อะ <chuckles> Chainsmoker อีกแล้วเหรออย่างช้าเลย
ใช่โอ้มาสองรอบเลย
อ๋อให้สวัสดีเพื่อน หน้าตาเองเป็นไงโอ้โห <chuckles> รูเต็มหน้าเลย
โอเค
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วครับถึงเวลา เข้าตู้ทุกตู้ที่เห็นฮะ
ยาก
ฉันกลับมาอีกแล้วสินะ
ตอนเรื่องกายบ้านมันตายบนตู้บ่อย แล้วมันเป็นตัวไอ้นั่นอีกอะ ตัวให้กด
อืม
ตัวให้ลากเมาส์อะ
อืม
อือยู่ในตู้นานๆเลยออกไปช่วยไม่ได้
ตัวให้ลากเมาส์ คือยังไงคือ มันลดช้ากว่าเดิม
ถ้าเพื่อนเข้าตู้ผิดคือตายเลย
อืม
<chuckles> อย่าเดินออกนอกเขตนะ งั้นตาย อย่าเดินไปไกลเกินนะมันให้เราเข้าไป ถ้าเดินออกไปกับเสียงกับ เสียงปี๊บปี๊บขึ้นเลย ตอนนั้นไอ้บ้านมันจะเดินไปฟังเสียงอะ ว่าตู้ประตูไหนประตูจริง ปี๊บปี๊บ <chuckles> ปี๊บปี๊บ
นะ
ทำไมไฟไม่ติดวะแต่ห้องมีแสงนะ
ไม่ใช่
อ๋อไฟสีเขียวแบบติดขึ้นมาอย่างนี้คือของจริงแน่ <chuckles> ไฟติดขึ้นมาอย่างนี้คือของจริงแน่ๆมาเปล่าวะ
มามา
กลัวยังเลย <chuckles>
มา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 
ไอ้นี่แม่งไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวโดนสควิดเวิร์ดฆ่า ข้างหน้า
พี่เข้าตู้พี่เข้าตู้กับดัก มาช่วยเร็ว มาช่วยแล้ว ทันปะ เลือดเหลือ15ไอ้16ไอ้เหี้ย
มีตัวเพลง มีตัววิทยุ
ไปละรีบไป เวนเอ้ย เลือดเหลือ10อ่ะพี่ไปไหนไม่ได้ละ ตายละ
อ้าว
ไม่เลือดเหลือ10ไอ้เหี้ย มาเด้มาเด้น้อง
เออหมดละ
ไม่
โอ้ห้อง แหม่
อู้แต่ไกลมากมันเดินไกล โอ้ยไกลเร็วด้วย
เกือบตาย <chuckles> ตายแล้วตายเลย <chuckles> เฮ้ยประตู
skill
โอ
Let's go skill Robux
้ <laughs>
skill Robux ไม่นะ skill issue
เนี่ยด่านบอส อันนั้นคือมันจอดอยู่
แย่ละ
เราต้องไปต่อไปแล้วเราก็ต้องกลับมาตรงนี้อีก แล้วเราค่อยเข้าประตูเนี้ย
อันนี้คือถ้าโดนก็โดนเลยใช่ไหม
ตายเลย สายไฟมันสุ่มที่เลย ที่แม่งก็กว้างกว้าง โอ้โห โห14 อันเลย
สองคนเนี่ยนะ
เล่นคนเดียวแม่ง <chuckles> กี่อันวะลืมละประมาณ9 อันมั้ง
เกือบโดนเนี่ย
ถ้าเพลง stage ต่อไปมันขึ้นแสดงว่ามันมาเยอะกว่าเดิม มาเยอะ เพิ่มจำนวน
โอ้เห็นแล้ว
อยากเพิ่มแล้ว <chuckles>
โอ้อยู่ตรงนั้นเลยอันตรายมากเลยวะ
แล้วก็กดเปิดไมค์โอเค
โอเค เกซ่อนกูซ่อนละ
stage 3แล้ว เพลงเปลี่ยนละ <chuckles> เยอะกว่าเดิม <chuckles> ตอนเนี้ย เร็วด้วย เหลือตรงไหนว่า4 อัน
มันเยอะมากเลยว่าต้องไปตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โหโว้ใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็น ผมต้องปุ่มมันนี่ <chuckles> อยู่กันสองตัวเลย
หาอยู่อะอ๋อเจอแล้วตรงพี่แต่ว่า มันจะวนมาหาพี่อีกรอบหนึ่งอะ หนึ่งอัน
ตรงโครงกระดูกมันมีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดมันมีสายไฟอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันช็อตหรือเปล่า
พี่ หาไม่เจอนะ
โอ้โห
เกือบโดนเกือบโดน โอ้โหมึงวนกลับมาอีกแล้ว
ไม่อยู่หลังหัวกูเลย
พี่ได้ achievement โอ้ว้าว
แล้วผมเจอแล้วอันหนึ่ง
stop
แต่มันมีตัวหนึ่งเฮ้ยผมเจอสองอัน มันตามตูดผมอยู่ <chuckles> รอตรงทางกลับเลยก็ได้เดี๋ยวผมแก้เองเดี๋ยวผมหาเอง
โอ้ตรงพี่สามตัว ผ่านสามตัวเลย
<chuckles>
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้ว อยู่ตรงท่อ
ต้องเสี่ยงว่ะ
โอ้ ร้องอย่าเห็นกูอย่าเห็นกู ร้องอย่าโดนกูโอเค
ผมรอเปิดไฟนะ <chuckles> ผมรอเปิดปืนใหญ่
ร้องมีที่หลบให้กูโอเค อ๋อตัวโอ้ตรงท่อพอดีเลยหลบได้อยู่ โอเคได้แล้ว
แป๊บหนึ่ง
กลับเลยใช่ไหม
รอมันไปกัน ยังต้องผมต้องมาเปิดสวิตช์ปืนใหญ่ รอแป๊บ มันอยู่บนหัวผมอะ
อยู่บนหัวตรงท่อพี่อะ
เปิดละ กลับ ตรงถ้ำมันก็จะมีอีกอันหนึ่งอะมันยากเลยนะ
โอเคพี่ถึงอะ
รอด้วย กำลังไป
โอเค
มาละ ระวังตรงนี้ด้วย ตรงนี้แหละเราต้อง <chuckles> มันจะยืนอยู่เนี้ยเราต้องข้ามไฟกันไปอะ มุดไฟไปอะ ระวังด้วยมันมีตรงกลางมันจะดูตรงกลางด้วย รอมันกลับมากันรอบหนึ่ง อันนี้ใช้เวลาคิดยากชิบหายเลย
ต้องจุกไปเหรอ
ใช่ต้องจุกเลย โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนไอ้เหี้ย อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนึงเดี๋ยวจะให้วนวนอีกรอบเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เบอร์
ตายแล้ว แล้วละ แม่งบอกว่าเหลือห้องเดียว
แบนเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปรสิต ปรสิตเกาะจอกู โอ้ยอะไรชิเมน
ไฟเขียว อ๋อเออเออเออที่จริงมึงก็ไปที่จริง
โอ้ออก ออกไกลเลยแม่ง
มึงก็ไปก่อนก็ได้นี่หว่าเออ
ใช่มันไปก่อนได้
เออที่จริงมึงก็ไปเลยก็ได้นี่หว่าเดี๋ยวกูค่อยตามก็ได้ ผมไม่ได้คิดเลยว่ะ กูดันมาตายรอบท้ายเย้ ไม่เป็นไร เรียนรู้ เรียนรู้ไป อ๋อมันก็จะเปิดอย่างนี้ แค่เอาฉากจบเฉยๆแต่ไม่ต้องเอาใช่ไหม
อืม จบแล้วจบแล้ว
เย้ ไหนดูมันมี cutscene จบไหม
จบแล้วจบแล้ว
มันไม่มี cutscene ใช่ไหมนะคือมัน
ดำน้ำไปเลยอันนั้น
คือดำน้ำแล้วก็จบเลยเหรอ
ขึ้นว่า success <laughs>
แค่นั้นนะ
prisoner status pardon pardon เราเป็นนักโทษ เราคือนักโทษ เฮ้ยผมเปิดประตูไปสี่
เปิดประตูสี่ ตาย
ไอ้เหี้ยได้ตังค์มา58
4 บาท โอ้ 58ถ้ารอดถ้ารอด58
เออ
return นี่ก็
ถ้ารอดไป100
ถ้ารอดโดยไม่ตายเลย
เออ ตายตอนท้าย ตายเพราะปลาหมึก
<chuckles>
แล้วก็ปิง